สวัสดีครับกับทุกท่านนะครับวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กัน แม็กเกม Channel นะครับก็ คลิปนี้นะครับจะมาเล่นกับหนอก็เคยนะครับ EP ที่1เอนะครับผม คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับเพื่
หายแล้วพี่กา
อกำลังใจในการให้คลิปครับผมนะฮะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อกำลังใจ ในการให้คลิปครับผมมา
แทงแท็ก พวกนี้ไม่เก็บปืนเอาไว้เอาไปยิงไอ้พวกนี้สิ ปึ้งปึ้ง
มันมีครับจีบมาใหม่ด้วยเหรอ
สามารถยิงพวกนี้ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
สามารถยิงพวกรถพวก
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
ไม่ยิงไม่เข้าอ่ะ
เพื่อมาที่หาย
ฉันยิงไม่เข้าชิบหายมีคนมา
โทษทีครับผม
เฮ้ยมีคนไม่เป็นมิตร
อ้ายคุณมา
พวกไม่เป็นมิตร ฆ่ากันเอง ไป โอเค นายเป็นมิตร
โอเคครับจะไปเล่น
เป็นมิตร
ละ 5 นาทีนะครับ
เฮ้ยนี่ไม่เป็นมิตร
ได้5นาทีครับ อยู่ในนากัง
เฮ้ยโต๊ะเหรอ เอาด้วยเอาด้วย
เอาไปเกียงได้
โต๊ะอยู่ไหนโต๊ะอยู่ไหน เละมากเลย
เชี่ยอะไรวะ
เขาไม่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย จะยิง พี่ชายฉัน
นี่ไงครับสวัสดีครับผม
ตายตาย
นี่เห็นไหม เห็นไหมกันไหมครับว่าเห็นไหมการเล่น
ชิบหายปืนเทพ ชิบหายปืนเทพไปละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยไปละไป
ไอ้กัน
อะไร
ตายไปเลยอ่ะพี่ไปเถอะแก
อ้าว ใช่นี่เป็นปืนพระเจ้าเลย เขาจะไม่มีวันตาย
No
ไม่
ไม่นะ
ปืนพระเจ้า
มันไม่เป็นไม่ใช่ Fuck you เออไป
อย่ามายุ่งกับฉัน
จะมีปีหอนดีป่ะ
เขาจะแอบ ใครที่มันคิดจะยิงเขาเดี๋ยวกูจะยิง
ดีครับจ้าคลิปนี้กดไลค์
Slingshot
อะ
Slingshot ของ วงเล็บอีกแล้ว
คลิป
เอามาแล้วยิงกัน
นี่ไปทำอะไรกันวะ
เอาไปยิงคนอื่น แล้วก็สามารถเอาไปยิงพวกสัตว์ประหลาดพวกว่าอะไร ได้หมด ยิงไม่ถึง
โอเคครับ
เอา กล้วย กล้วยทำให้กูล้ม เอาไม่ เว้ย เขาสามารถแกล้งคนอื่นได้ โดยการใช้กล้วยเนี่ยแหละ <laughs> โดนกล้วยเข้าไป
โอเคครับไปเล่นละ1 ชั่วโมงหรือว่าก็เป็น
เฮ้ยชิบหายวิ่งหนีเร็วเพื่อน ไอ้นี่มันชอบหยิบปืนอันนี้ไม่ไล่ยิงคนอื่น เขาไม่ชอบไล่ยิง
ที่นี่
หายซอมบี้ตัวใหญ่
อ่ะ ตายไปเลย
กูก็เตะ
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ฮ่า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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระไพด้วยนะครับเพื่อ
จะช่วย
กำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับผม มาวันใจที่คือฟังครับผม
ช่วย
มาวันที่วันจันทร์หรือวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์
เดี๋ยวช่วย
เปิด9 9 โมงนะครับผม
เล่นกล้วยกันเนี่ย
โอเคครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์ครับผม
ชิบหายชุบดอก
อ่ะ
มันคือ ล็อกก็ปู
โอ้โห
แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีใครมองเห็น
ตาม15 นาทีแล้วออกนะเห็นไหม โอเคครับก็5 นาทีแล้วนะครับ
น้ำมันลูกบอล
5 นาทีแล้วต้องขอกุลาก่อนคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดกระเพราไว้ครับให้มี EP ที่ก่อนนะครับผม ถ้าอยากมีอะไรก็ตอบเมนได้ ถ้าอยากได้เฟซ
กล้วย
ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็มีอะไร
นูบ
ไลน์ก็มา สามารถติดต่อได้คือ ติดต่อคอมเมนต์นะครับผมก็
ชิบหายลูกโป่งแตก
ขอบคุณ ครับที่ครับสวัสดีครับจะรีบติดตามครับสวัสดีครับ
โอ้ เขาอยู่นี่
ตายเลย
ยังไม่ตาย